ไป ไม่ต้องลบก็ได้
จะไปพูดว่าอย่างนั้น คือจะบอกเขาว่า จะบอกเขาว่า คนชาวเทวนิยมทั้งโลกอะ ที่เป็นเทวนิยมเนี่ย เขาจะมีความรู้ ที่หมุนวนจากซ้ายไปขวาทิศเดียว ตามรูปธรรมที่มีกัน ที่เดียวตามรูปธรรม
ตามรูปธรรม
ที่มีกัน
ที่มีกัน
ทั่วเอกภพเออในเอกภพ ในเอกภพมหาจักรวาล มันก็เห็นกันอยู่อย่างเงี้ยความรู้มันก็หมุนไปอยู่ทางเนี้ย ในเอกภพว่านั้น เป็น เออเป็นความรู้อย่างเดิม เป็นความรู้ที่โง่อย่างเดียว เป็นความรู้ที่โง่อย่างเดียว ที่ เติม โง่ที่เติมโง่ เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นไป ตลอดกาล ชาวเทวนิยมคือคนที่มีความรู้วนจากซ้ายไปขวาทิศเดียวตามรูปธรรมที่มีกันในเอกภพ มหาจักรวาลนั้น เป็นความรู้ที่ เป็นความรู้ที่ อย่างเดียว เป็นความรู้อย่างเดียวไม่ต้องที่ เป็นความรู้อย่างเดียวที่เติมโง่เพิ่มขึ้นเพิ่มเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไปตลอดเป็นปฏิภาคทวี ไปตลอดกาล จึงไม่สามารถ เออน่าจะเข้าใจได้แล้วนะคนที่นี้ จึงไม่สามารถ จัดการ ความเป็นจิตวิญญาณ ของตนให้ สูญสลายไปจากการได้ ให้สูญสลายเป็นดินน้ำไฟลมสูญสลายกลายเป็นดิน
เป็นสูญสลายเป็นดินน้ำไฟลม
สูญสลายกลายเป็นดินน้ำไฟลมไปได้ก็เคยพูดประเด็นนี้แต่ว่ามันก็ดูมันยังไม่ชัด
เป็นเพิ่มเป็นปฏิภาค
ให้ สูญสลายกลายเป็น ดินน้ำไฟลม
ไฟลม
โดยไม่กลับมาเกิดเป็นจิตวิญญาณอีกเลยนิรันดร ก็ได้เป็นจิตนิยามดีกว่าเนาะ
วิญญาณ
เป็นจิตนิยามอีกหรือ แม้แค่ โดยไม่กลับมาเกิดเป็นจิตนิยาม อีกหรือแม้แค่จบจิต สำเร็จเที่ยงแท้เป็นนิยตะ ในความเป็นกรรมหรือเป็นการได้เลย ความเป็นอัตภาพของจิต ของ ของ จิตวิญญาณ โอ้ยเรานี่เขียนตกเขียนหล่น
อืม
มันไม่บำเบอเบอร์แล้วเดี๋ยวนี้ ไม่คมแม่น ไม่มั่นคง ความเป็นอัตภาพของจิตวิญญาณ
จิตวิญญาณ
เออช่วยขึ้นได้หน่อย ตาก็มันความ เข้มข้นของ รับแสงสว่างก็ไม่ ไม่ค่อยดี ความเป็นอัตภาพของจิตวิญญาณ
ของจิตวิญญาณ
เป็นกรรมและเป็นการได้เลยความอัตภาพความเป็นอัตภาพ ของจิตวิญญาณ จึง จึงเพิ่มความโง่ จึงมีแต่เพิ่มความรู้ จึงมีแต่เพิ่มความรู้ที่ จึงมีแต่เพิ่มความรู้
ขณะนี้เวลาตีสอง
ความเป็นอัตภาพของจิตวิญญาณจึงมีแต่เพิ่มความรู้ ความรู้เราจึงเป็นความจึงเป็นจิตวิญญาณความเป็นอัตภาพ ของคนอวิชชา ความมี ในความเป็น การได้เลย ความเป็นอัตภาพของจิตวิญญาณ ที่มีแต่ เชโก จึงมีแต่เพิ่ม ความรู้ ที่ หมุนประเด็นนี้ก็สำคัญสำคัญ พยายามจะมันก็อธิบายออกมา คนจะเข้าใจได้แค่ไหน ความเป็นอัตภาพของจิตวิญญาณจึงมีแต่เพิ่ม ที่มีแต่เชโก ที่ที่มีแต่เชโก จึงมีแต่เพิ่มความรู้ที่หมุนวน จากซ้ายไปขวา มันสำคัญจริงๆนะ เพราะทั้งอัครพามทั้งเอกเออต้องเอกภพทั้งมหาจักรวาล อะไรก็ ไปทางเดียวหมดนะ ความรู้ที่หมุนจากซ้ายไปขวา มีแต่เพิ่มความรู้ที่หมุนจากซ้ายไปขวาเท่านั้น เป็นรูปธรรม เป็นรูปธรรม ที่มีแต่เพิ่มความรู้ที่หมุนจากซ้ายไปขวาเป็นรูปคือเชโก อยู่เท่านั้นยังไม่เป็น นามธรรมยังไม่เป็นนามธรรมคือปัญญาที่เป็นความรู้หมุนทวนกลับหมุนทวนกระแส ของเชโกเออเออออกมาแล้วออกมาแล้วอันเนี้ย ยังไม่เป็นรูปนามธรรมคือปัญญาที่เป็นความรู้หมุนวนทวนกระแสของเชโกกันสำเร็จจริงกันได้สำเร็จโอ้ กันได้สำเร็จแล้วมันนิดเดียวนะแต่มันยิ่งใหญ่อะ นี่คือ
อ๋อ
จบพอดี
อ๋อนี่คือพอดีเลยเป็นปัญญาว่า
อันนี้คืออันนี้คือความ ความจริงสมบูรณ์แบบนี่คือความ จริง
สมบูรณ์
นี่คือความจริงสมบูรณ์ แบบยังไม่เป็นรูปธรรม คือปัญญาโอ้ยังไม่เป็นนามธรรมปัญญา ที่เป็นความรู้หมุนวนสวนกระสวนกระแสของเชโกกัน ได้สำเร็จ นี่คือความสมบูรณ์ มันเป็นได้ทั้งความไม่สมบูรณ์นะ นี่คือ ความจริง สมบูรณ์แบบ หรือไม่สมบูรณ์แบบ
อืม หรือไม่สมบูรณ์แบบก็ได้
เนี่ย เออไม่สมบูรณ์แบบก็ได้
อืม เพราะไม่ไม่ใช่
จะงงไหมจะงงไหม
เพราะมันไม่ใช่รูปธรรมใช่ไหมฮะ
ยัง ยังไม่เป็นนามธรรม ไม่จะรู้ ยังไม่เป็นนามธรรม คือชาวเทวนิยมนี่ยังไม่มีนามธรรมตัวนี้
ครับ
รูปธรรมนะมันรู้ชัดยิ่งกว่านามธรรม เพราะแค่นามธรรมนี่เขาก็ยังไม่รู้เทวนิยม ยังไม่เป็นนามธรรมคือปัญญาเขายังไม่มีปัญญาเขามีเขามีแต่เชโก อ่า คือปัญญาที่เป็นความรู้หมุนวนของเชโก
ครับ
อ่า กัน ได้สำเร็จ นี้คือ
ความ
ความสมบูรณ์แบบความ
จริง
ความจริงสมบูรณ์แบบ ทั้งรู้ทั้งสัมผัสได้ ทั้งสัมผัสได้ด้วยตาหูจมูกลิ้นกายลิ้นกายใจ ของความเป็นคนไม่ลึกลับ ไหนหรือได้หรือได้ได้ได้หรือไหนดีกว่า
ได้ ของ ได้
ได้ดังได้ด้วยหู ของ ไม่ลึกลับของความเป็นคนความเป็นสัตว์เลยก็ได้ไหมคนดีกว่า เพราะว่าสัตว์บางชนิดมันไม่ครบ
ไม่ได้
ความเป็นคน ยืนยัน ยืนยันต่อกันและกันไม่ลึกลับ ต่อกันและกัน
ได้
ไม่ลึกลับ จึงชื่อว่าความรู้และความจริง และความจริงที่เป็นพระเจ้าแท้ ต้องอย่างนี้จึงจะเป็นพระเจ้าแท้ ไม่ลึกลับ สัมผัสได้ด้วยตาหูจมูกลิ้นกาย โอ้ตาเราแย่จริง
นะครับ
ของ
นี่คือความจริงสมบูรณ์ได้ด้วยตาหูจมูกลิ้นกายใจของความเป็นคน ที่ไม่ลึกที่ไม่ลึกลับ
ยืนยัน เป็นคน
จริง
ยืนยัน
คนจริง
ต่อกันและกัน
อ่า และไม่ลึกลับ
ต่อกัน
ต่อกันและกันครับ
อ้าว และกันต้อง
ไม่เป็นไรฮะอันนี้นี่เดี๋ยวผมผมบันทึกไว้แล้วฮะผมไปพิมพ์ใหม่ได้
ต่อ
ต่อกันและกันฮะ ที่ไม่ลึกลับ
แล้วก็ไม่มีหมึกให้ออก
ปากกาเขียวไม่มีหมดฮะ
ต่อกัน
และไม่ลึกลับ ต่อกันและกันและ
ต่อกันและกัน และไม่ลึกลับ
และไม่ลึกลับ
และไม่ลึก
จึงเป็นความรู้ความจริง
และไม่ลึก ลึกลับ อะไรล่ะ
จึงชื่อว่า
โอ้ย
จึงชื่อว่าความรู้และ
จึงชื่อว่า ความรู้
ความ รู้และ ความจริง อันเป็น
และจริงความรู้และจริง
เป็น เขียนต่อข้างหลังเลยนิดหนึ่ง
และอะไรล่ะนี่มันโอ้ ต่อกันและกัน อันนี้มันก็ต่อกันและกันข้อนี้
ที่ไม่ลึกลับ
เออต่อกันและที่ไม่ลึกลับ จะขยายความจริงให้เห็นว่าความจริงของพระเจ้า พระเจ้ามันยังไม่เป็นความจริง สัมผัสไปได้ด้วยตาหูจมูกลิ้นกาย
อ๋อ
แล้วก็ลึกลับ สิ่งที่จะเป็นความจริงต้องสัมผัสได้ทั้งตาหูจมูกลิ้นกายและยืนยันต่อกันและกันได้
ครับ แต่ไม่ลึกลับ
เนี่ยพูด ชี้ตรงนี้มาเพื่อให้เขารู้สึกตัวว่าของเขาเนี่ยยังงมงาย หนึ่งไปหลับตาปฏิบัติ มันก็อยู่ในอะไรของตัวเองมันไม่ยืนยันกับโลกมันมีแต่อัตตาตัวเดียว
ครับ
ถ้าลืมตาออกมาสัมผัสสัมผัสกับโลกทุกอย่างตาก็สัมผัสด้วยกันชี้ว่านี่ไงเห็น นี่ไงเสียงนี่ไง นี่รูปนี่เสียงนี่กลิ่นนี่รสอะไร ไอ้นี่มันไม่มี แล้วมันจะไปยืนยัน เป็นเทวะสิแปลว่าสอง เทวะแปลว่าสองแต่ไปยืนยันว่าเป็นเทวะเทวะผู้ยิ่งใหญ่ด้วย เทวะผู้ใหญ่พระเจ้าอยู่ที่ไหนมันก็ไม่ไม่ไม่ได้มีสัมผัสกันได้
เขาก็คิดว่าเขาเป็นหนึ่งเดียวใหญ่เดียงเดียว
ใหญ่ เออ เขาบอกเขาใหญ่อย่างเดียว
เขาใหญ่เจอที่หนึ่ง
ใหญ่หนึ่งใหญ่ใหญ่ยิ่งยิ่งยิ่งของแต่ละพระเจ้าแต่ละศาสนาแต่ละศาสดาที่จริงก็ตัวศาสดาเองความรู้ของศาสดาเอง ความรู้ของศาสดา แต่ละองค์เองนั่นของเขามันไม่มีพระเจ้าขี้หมูขี้หมาโมเมอะไรหรอก เขาก็พยายามยกอันนี้ไปให้คนโง่ ว่าพระเจ้านี่ยิ่งใหญ่นะรู้หมดนะ ฉันนี่เป็นพระบุตรถ่ายทอดไม่มีใครยิ่งใหญ่กว่า เป็นเบอร์สอง จากพระเจ้า แล้วมันหลอกคนว่าเบอร์หนึ่งนะยิ่งใหญ่ พระยามันก็เลยแข่งกันอยู่กับพุทธพุทธสัมผัสรู้ทนท่อเลยเนี่ยมีสองนี่ยิ่งใหญ่กว่าหนึ่งอ่ะ แล้วเทวะก็แปลว่าสองไม่ได้แปลว่าหนึ่ง
ทเวธมา
มัน กลับกันเป็นมายา เทวะแปลว่าสองไม่ได้แปลว่าหนึ่ง แต่เขาก็บอกว่าเทวะยิ่งใหญ่ไงหนึ่งอ่ะ โอ้ย อ้าว
จบจบจบด้วยความเป็นพระเจ้าแท้นะครับ อ่าเมื่อกี้เมื่อกี้เขียน จบด้วยความเป็นพระเจ้าแท้นี่คือความเป็นพระเจ้าแท้
มันมัน
แต่แต่พระ
มันหมดเนื้อหามันหมดเนื้อเขียนแล้ววะ
หมดเนื้อเขียนจะจบอย่างนี้หรือเปล่าฮะ ที่พระเจ้าแท้นะฮะบันทึกอะ หรือจะเขียนด้านหลังนี้นิดนึงฮะต่อ ความเป็นพระเจ้าแท้
โอ้ย
ละทำละ
หมึกมันก็ไม่ค่อยจะเข้มข้น
ครับ
หรือตาเราไม่ค่อยจะคม
ความไม่หมึกมันก็ไม่เข้มเข้ม
นี่แหละหมึกลบได้
ความจริงและจึง เป็นพระเจ้าแท้นะครับอืม
เออ
โอเค พระเจ้าปลอมพระเจ้าแท้
ตรงนั้นพระเจ้ามีเนี่ยพยายามจะจับมา ให้เขารู้ตัวว่าคุณได้อยู่กับพระเจ้าปลอมพระเจ้าจริงๆมันคุณต้องสัมผัสด้วยตาหูจมูกลิ้นกาย เจ้าจริง
นอน
เออเอา มา ทำไมจะต้องมายืนยันชี้เรื่องนี้กับเขาไม่รู้ ก็จะโง่จากหัวเข้าอะไรกันโอ้ยมาเอาภาระอยู่ได้
ครับนั่น ครับ ไม่ได้ฮะเดี๋ยวพวกผมก็โง่ ยังยิงโง่อยู่
โอ้ย จะตายก็ไม่ตาย
สงสารพวกลูกๆ
โอ้ยมันทำไมไม่สงสารผมนะ
อ๋อ
ผมก็แย่อยู่ในเมื่อย เออ
ตายในทักษิณหัวเราะเลยครับ ถ้า ถ้าตายในทักษิณหัวเราะเลย สู้ครูไม่ได้
อ่า
เออ
เพราะว่าเขาใส่สูตรเดียวกับพ่อครูนะทักษิณนะเขาใส่สูตรเดียวกัน
นี่ก็ทันสูตร coefficient ของทักษิณล่ะ
เออ แต่ว่าเขาเป็น A ลบแค่นั้นเอง
coefficient
เอลบ
เชคเชคโก
เออเราเอบวก
ของพ่อครู A บวกของเขา A ลบแค่นั้นเอง
อ๋อเออเขาท่าไว้ ไปแข่งอะไรกับทักษิณเนี่ยตีทิ้งไว้บนโน่น
ไม่ โลกีเขาใช้สูตรเดียวหมดครับไม่ว่า เจริญก็ดีแม้ว่า อะไรโภคภัณฑ์อันเดียวกันครับก็ใช้สูตรเดียวกันครับ
เจริญสองเจริญ เขาเจริญป่วงเจริญ เจริญเจริญเร็วลง
อันนี้มันก็เป็นนิมิตหมายนะ เพราะเมืองไทยนี่มันเจริญอยู่สองเจริญ เจริญโภคภัณฑ์เจริญเหล้า เจริญมอมเมา
ภาษาเราก็บอกมักปากหลงผิด เออมักปากหลงความผิด เมายึดลืมตายเมากายลืมแก่
มันมันก็ชัดเจนจริงๆเลย
มีความรู้ ทำลาบนับ
แสดงว่าเมืองไทยนี่โง่จัดหรือว่าฉลาดจัด
เมา โง่เมาเมาเลย
ไอ้ความฉลาดจัดเนี่ย
จัด
รู้ว่าความจนนี่เป็นยอดของความรวย ความจนนี่สุดประเสริฐของความรวยเนี่ยอันนี้ก็ยาก
ครับ
ยาก เพราะพวกเราถึงชัดเจนเออมันจนดีแล้ว มันไม่ไปเบียดเบียนใครมันไม่ไปช่วย ทำทุกข์ทำร้อน มันมีแต่ทำให้เกิดความ สงบสว่างอะไร อันนี้ยากเลย ไปนอนดีกว่า
แต่เราทำได้กันนี่ครับ
ฮะ
แต่เราก็ทำได้กัน
เอานอนดีกว่า เสียงแหบไปเรื่อย
ไม่แต่พอไอ action เมื่อกี้ก็เสียง ขึ้นมาเหมือนกัน <laughs> พอพอพอ action จริงๆเข้า
เลยก็เสียให้เบาเลย
อ่าถ้าอยากว่ามาฆบูชา
เออมีเหือมีแห้งก็ว้าว
ฮะ
เรามีเหือมีแห้งว่าได้เลย
วัน อันนี้อันนี้สองตีสองนี่มาฆะแล้วนะครับวันนี้มาฆะเลิกแล้วฮะ
เออ
<laughs> อันนี้เทศมาฆะได้ไหมฮะ
เสร็จแล้วนะ
เทศแล้ว
ไม่ได้พูดเท่าไหร่
เดี๋ยว
เขียนมาฟัง
อ่า เป็นไรฮะเดี๋ยว อ่านอีกรอบแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวผมผมอ่าน ชาวเทวนิยมคือคนที่มีความรู้ วนหมุนจากซ้ายไปขวาทิศเดียวตามภูมิ ตามภูมิธรรมนะฮะใช่ไหมฮะ ตามรูปธรรมรูปธรรม ที่มีกันในเอกภพมหาจักรวาลนั้นเป็นความรู้อย่างเดียวที่เติม โง่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเป็นปฏิภาคไปตลอดกาล จึงไม่สาม
ปฏิภาคทวี
ปฏิภาคทวีด้วยนะฮะปฏิภาคทวีไปตลอดกาล
ปฏิภาคทวี
จึงไม่สามารถจัดการกับความเป็นจิตนิยามของตนให้สูญสลาย กลายเป็นดินน้ำไฟลม โดยไม่กลับมาเกิดเป็นจิตนิยามอีก หรือแม้แค่จบกิจสำเร็จเที่ยงแท้ เป็นนิยตะในความเป็นกรรมหรือกาลได้เลย ความเป็นอัตภาพของจิตวิญญาณ จึงมีแต่เพิ่มความรู้ที่หมุนวนจากซ้ายไปขวาเป็นรูปธรรม คือ เฉโก กันอยู่เท่านั้น เอ๊ะอันนี้มันมีจึงมีแต่เพิ่ม เฉ
ถูกแล้วเพิ่มเจโกกันอยู่เท่านั้น
ว่า อันนี้ตรงนี้ต้องบอกว่าความเป็นอัตภาพของจิตวิญญาณที่มีแต่เฉโก
ไม่ใช่ปัญญา
จึงมีแต่เพิ่มความรู้ที่หมุนวนจากซ้ายไปขวาเป็นรูปธรรมคือเฉโกกันอยู่เท่านั้น ยังไม่เป็นนามธรรมคือปัญญาที่เป็นความรู้หมุนวนเออหมุนทวนกระแสของเฉโกกันได้สำเร็จ นี้คือความจริงสมบูรณ์แบบทั้งรู้ทั้งสัมผัส ได้ด้วยตาหูจมูกลิ้นกายใจของความเป็นคน ที่ยืนยัน
ที่ไม่ลึกลับที่
แม้ที่ ยืนยันต่อกันและกัน อย่างไม่ลึกลับ จึงชื่อว่าความรู้และ ความจริง เป็นพระเจ้าแท้
นิยามความเป็นพระเจ้าแต่
นิยามเออนิยามนี่คือแผ่นนี้คือ
นิยามความเป็นพระเจ้า
แผ่นนี้คือนิยามความเป็นพระเจ้าแท้ นอกนั้นเป็นพระเจ้าปลอม <laughs> นอนดีกว่าครับ
หลอนเนี่ยก็ว่าษาพระเจ้าแท้พระเจ้าปลอม
<laughs> พิพากษาพระเจ้าแท้พระเจ้าปลอม